ออก 6 โมงครึ่งไม่มีอยู่จริง คุยกันว่าสิออก 6 โมงเช้า เบิ่ง 6 โมงเช้า เบิ่งแดด จ้า 6 โมงเช้า 6 โมงเช้าตื่น บ่แม่นออกเดินทาง เบิ่งจ้า เว้ากันดิบดีเด้ เว้ากันไว้แต่เมื่อวานว่า เฮาสิออกเดินทางจักโมง เฮาสิเมือจักโมง ก็คุยกันดิบดีว่า 6 โมงเด้อ 6 โมงเช้า 6 โมงเช้าหยังละแดดปานนี่ 10 โมงละจ้า กว่าจะตื่น กว่าจะเก็บของได้เนาะจ้าพี่น้อง กว่าสิออกจากบ้าน กว่าสิงัดลูกออกจากที่นอนอีกบาดที่นี่ เอ้า ก็ได้เวลาออกจากบ้าน 9 โมงครึ่ง 9 นาฬิกาเป็นเวลาดีเนาะจ้า บาดที่นี่เฮาออกจากบ้านแล้ว เฮาก็สิไปแวะหาซื้อของสดมากินเนาะค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตลาดอ่างศิลาเนาะจ้า ตลาดปลาอ่างศิลา ก็มีอาหารสดเยอะแยะมากมายเนาะจ้าพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะจ้า เห็นหลายๆ แบบนี้จักว่าสิซื้ออิหยังเด้พี่น้อง ถามว่าได้อิหยังมาแหน่ ได้แต่อาหารแห้งจ้า ได้แต่ของแห้ง แล้วก็ได้กุ้งมา 2 กิโลนะจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง ปูโตบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย สดมาก เป็นตลาดที่มีของสดของแห้ง พวกอาหารทะเลเนาะจ้า แล้วบัดที่นี่มีของหวานพร้อมพี่น้อง อุ้ย น่ากินมาก มีแจงลอนด้วย พอซื้อของสดแล้วแล้วเนาะจ้า เช้ามื้อนี้เฮาก็สิฝากท้องไว้กับเซเว่นเนาะจ้าพี่น้อง เอา มันก็ต้องการเดินทางเนาะ ก็ต้องมีขนมติดรถไว้ตลอดเนาะค่ะ เอาไปบัดที่นี่พอซื้อขนมแล้วแล้วเนาะจ้า มีของขนมไว้ให้เด็กแล้วเนาะ ออกเดินทางไกลกันเลย มื้อนี้พลขับก็สิพากลับทางสระบุรีเนาะจ้า ถนนมิตรภาพเนาะจ้า เราก็ขึ้นมอเตอร์เวย์ไปเลย บรรยากาศก็ดีดีเนาะจ้า เพื่อนร่วมเดินทางก็บ่ถือว่าหลายเนาะจ้า ก็ถามว่ารถติดบ่ บ่จ้า บ่ค่อยติดปานใดเนาะ
แอนยู จะไปไหน พี่มี่จะไปไหน
ไปยโส
ฮะ
ไปยโส
ไปหาใคร
ไปหาพี่น้ำ
ฮะ
ไปหาพี่น้ำ
พี่น้ำอยู่ร้อยเอ็ด
ไม่ พี่น้ำมาแล้ว
มาแล้วเหรอ ใช่ เอา ไม่ได้ไปหาตากับยายเหรอ
ไป
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์เนาะจ้าพี่น้อง เดินทางมาได้ประมาณ 3 ชั่วโมงก็เลยแวะพักห้องน้ำเนาะจ้าพี่น้อง เข้าห้องน้ำกระจกก็สวยๆ ก็เลยเซลฟี่กับลูกไปหนึ่งกลุ่ม ถ่ายรูปในห้องน้ำบ่พอเด้พี่น้อง มาเห็นอะไรสวยๆ นี่ แม่หนูอยากถ่ายรูป หนูอยากถ่ายรูป ว่าซั่นเด้ พอทำภารกิจเสร็จแล้ว เฮาก็ออกเดินทางกันต่อเลยจ้า ส่วนอีหล่าน้อยก็กิน กิน กินตลอดทางเลย ดีนะซื้อขนมมาตุนไว้เนาะจ้า อันนี้ก็เป็นช่วงระหว่างปทุมธานีเนาะจ้าพี่น้อง ถามว่ารถหลายบ่ รถติดบ่ บ่จ้า บ่ติดปานใด ก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆ เนาะจ้า พอใกล้สิเข้าสระบุรีแค่นั้นล่ะพี่น้อง ฝนตกจ้า บรรยากาศมืดครึ้มมากเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่บรรยากาศ รถก็บ่หลายดอกจ้า เคลื่อนตัวได้คล่องตัวอยู่เด้อ เป็นการวางแผนช่วงเทศกาลได้ดีมากๆ เลยเด้อพี่น้อง ปกติแม่นุชกับครอบครัวเนาะจ้า สิกลับช่วงแบบว่า ช่วงที่คนกลับบ้านกันหลายๆ เนาะ บัดทีนี้ปีนี้สงกรานต์ก็เลยให้พรีมมี่เล่นอยู่บ้านย่ากับหมู่อยู่บ้านย่าซะก่อนเนาะจ้า แล้วเราค่อยกลับช่วงหลังเทศกาลเนาะจ้า ก็เลยเลือกกลับวันที่ 13 เมษาเนาะพี่น้อง ตอนแรกก็รอลุ้นอยู่เด้ว่ารถสิติดบ่น้อวันที่ 13 ว่าซั่นดอก ช่วงวันที่ 10 วันที่ 11 12 น่ะเนาะพี่น้อง เบิ่งข่าวเนาะ เห็นในแอปฟ้านั่นล่ะ ว่ารถติดหนักมากว่าซั่น แม่นุชก็เลยใจคอบ่ดี ก็เลยแบบหลีกเลี่ยงหนีรถติดว่าซั่นดอกพี่น้อง ก็เลยให้ลูกเล่นอยู่บ้านย่าก่อนจัก 2 มื้อเนาะจ้า ลองเบิ่งเนาะ ลองกลับวันที่ 13 เมษาลองเบิ่งเนาะจ้า ปรากฏว่าสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี้เลยจ้า รถบ่ติดเด้อพี่น้อง เพื่อนร่วมเดินทางก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะจ้า ลองสังเกตเบิ่งสองข้างทางดีๆ เด้อจ้า ดอกคูณสวยมาก พอเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งพี่น้อง ขนมเบิด ขนมเบิดแล้วก็ต้องแวะเซเว่นอีกเช่นเคย แม่นุชก็เลยบอกอีหล่าน้อยว่า สรงน้ำพระก่อน ก่อนที่จะเข้าไปซื้อของว่าซั่น เอา พอสรงน้ำพระเสร็จแล้วก็เลย ไปพี่น้องไปซื้อของ ได้หยังแน่วะติ ได้ขนมคือเก่า แต่ว่าแม่นุชกินขนมบ่อยู่ท้องดอกจ้า ก็เลยมาได้ข้าวจี่ ได้ข้าวจี่มาสองไม้เนาะ กินรองท้องไปก่อนเด้อจ้า แล้วเฮาจั่งไปกินอาหารอีสานอยู่บ้านเทื่อเดียวเลยเนาะพี่น้อง คิดเบิ่งโลด ออกจากบ้าน 9 โมงครึ่ง แล้วก็ไปแวะตลาดอยู่อ่างศิลา กว่าสิได้ออกจากชลบุรีเนาะจ้า 10 โมงเกือบครึ่งเด้อพี่น้อง การเดินทางของเฮามื้อนี้บ่ได้จอดแวะพักกินข้าวไสเลย มีแต่ซื้อมากินเทิงรถแบบนี้ล่ะจ้า ส่วนใหญ่ก็สิฝากท้องอยู่กับเซเว่นเนาะจ้า และแล้วเราก็มาถึง คันข้ามแม่น้ำนี่ไปเนาะพี่น้อง ก็เป็นเขตจังหวัดยโสแล้วเนาะจ้า ผู้ใดฮู้จักแน่ว่ามันคือแม่น้ำอีหยัง ภาพก็บ่ค่อยชัดปานใดดอกพี่น้อง ถ่ายแบบฟ้าวๆ เนาะจ้า เอา ก่อนสิเข้าบ้าน แวะเซเว่นอีกละจ้า ซื้อขนมไปตุนไว้อีกเช่นเคย เบิ่งจนจบคลิปแล้วพี่น้อง ฮู้บ่ว่าพรีมมี่แวะเซเว่นจักเซเว่นเนาะจ้า และแล้ว และแล้วเราก็เห็นทางเข้าบ้านของเราแล้ว แค่เห็นป้ายหมู่บ้านแค่นั้นแหละพี่น้อง โอ้ ดีใจมาก เฮามาเบิ่งกันเนาะจ้าพี่น้องว่า อีหล่าน้อยที่ถ่าอยู่บ้านน่ะ สิดีใจส่ำใดเนาะจ้าว่า แม่นุชมาถึงแล้ว พรีมมี่มาถึงแล้ว ว่าซั่น จากที่รอคอยมา ตั้งว่าหลายมื้อ เมื่อไหร่แม่นุชจะมา เมื่อไหร่แม่นุชจะมา ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ไปเบิ่งกันเลยว่าสิดีใจส่ำใดเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่เต้นยองๆ อยู่ โอ้ย ดีใจหลาย อีหล่าน้อย พอมาถึงบ้านตกใจเนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นเฮ็ดเตียงไว้ถ่าแหม อุ้ย ทำน่ารักมากเลย เตียงมีหลังคาพร้อมเนาะค่ะ มุงด้วยไพหญ้า เตียงพ่อเพิ่นก็เฮ็ดอย่างดีเลยเด้พี่น้อง โอ้ย ทำจากไม้ทั้งหมดเนาะพี่น้อง โอ้ย เป็นวัสดุจากธรรมชาติเด้อ หลังคาก็เฮ็ดจากไพหญ้าเนาะจ้าพี่น้อง สวยงามมาก